ตามคำเรียกร้องเซ็ตโคตรผิวค่ะรอบนี้คือใช้สารสกัดตัวเดิมแต่เป็นเกรดที่พรีเมียมคอลลาเจนกระปุกม่วงเห็นผลเร็วขึ้นอีกเสริมกลูต้าได้เสริม grape seed เสริมตัว acerola cherry แล้วก็ตัวมะเขือเทศเข้าไปมันจะช่วยเสริมฤทธิ์ทำเห็นผลได้เร็วขึ้นโดยที่เรากินกระปุกนี้แล้วเราก็ไปเพิ่มเป็นตัวนี้ซึ่งกิมมิคค่ะก็คือ2สูตรในกระปุกเดียวสูตรนี้คือกลูต้ามิลตัวนี้นะคะสารสกัดหลักๆนะคะมัลติวิตามินนะคะจะเป็นสารสกัดมีตัว acerola cherry แล้วก็สารสกัดจากมะเขือเทศเราให้กินคู่กันนะคะ3สูตรนี้ตัวนี้จะเป็นหัวเชื้อเร่งผิวที่ทำให้ผิวเราอะขาวใสแต่ไม่ได้แห้งถ้าเราดูใกล้ๆนะจะเป็นเม็ด bead นะคะเม็ด bead อันนี้เป็นของสวิตเซอร์แลนด์นะคะเป็น nano capsule ด้วยนะคะซึ่งตัวมันเองเนี่ยจะมีวิตามินซีวิตามินอีที่มีตัวช่วยบำรุงผิวรวมกับสารสกัดอื่นๆที่ดูใส่เข้าไป ตัวนี้นะคะเป็นครีมที่ทาผิวเรานะเป็น nano capsule เหมือนกันนะคะในทั้ง 3 ตัวนี้เราใช้สารสกัดที่เป็นนาโนตัวนะคะเพื่อที่ทำให้เห็นผลได้เร็วมากขึ้นครีมอาบน้ำเร่งผิวขาวตัวนี้จุดเด่นของมันก็คือเนื้อเจลของมันเนี่ยที่มันจะมีความนุ่มมีความแบบฟองนุ่มเหมือนเราทาครีมระหว่างอาบน้ำอะว่าแบบมันสะอาดผิวตึงผิวขาวใสหลังจากที่อาบตั้งแต่ครั้งแรกโฆษณาเกินจริงหรือเปล่าต้องลองซื้อไปใช้ดูใครไม่ซื้อฉันซื้อ